มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์ อักษรต่ำเดี่ยว ตอนที่ 8 ค่ะ งอเอือเงือ เงือเอกเงื่อ เงือโทเงื้อ เงือ เงื่อ เงื้อ นอเอือเนือ เนือเอกเนื่อ เนือโทเนื้อ เนือ เนื่อ เนื้อ มอเอือเมือ เมือเอกเมื่อ เมือโทเมื้อ เมือ เมื่อ เมื้อ ยอเอือเยือ เยือเอกเยื่อ เยือโทเยื้อ เยือ เยื่อ เยื้อ รอเอือเรือ เรือเอกเรื่อ เรือโทเรื้อ เรือ เรื่อ เรื้อ ลอเอือเลือ เลือเอกเลื่อ เลือโทเลื้อ เลือ เลื่อ เลื้อ วอเอือเวือ เวือเอกเว่ือ เวือโทเวื้อ เวือ เว่ือ เวื้อ หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ